ตอนช่วงที่มันได้ราคาสูงๆอ่ะ เดือนหนึ่งนี่ สูงๆแล้วเกือบหลัก 70,000อ่ะ หน้าฝนมันก็ไม่ยาวเท่าหน้าแล้งไงครับผมก็ว่ามันคุ้มกว่านะแล้วก็ไม่ได้ไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ครับ
เพราะหน้าแล้งมันก็มีราคาแล้วก็แค่ลงทุนใส่ปุ๋ยก็ไม่กี่บาทอย่างงี้นะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอครับชื่อเล่นชื่อจริงชื่อวัฒนะครับทันจังหรีด
อ๋อ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาดูน้ำไผ่ครับ
อ่า
พอดีมันแรงมาหลายวันแล้ว
อันนี้ไผ่พันธุ์อะไรครับดิ
กิมซุงครับไผ่หวานกิมซุง
ไผ่กิมซุง
ครับที่เขาขายตาม ตลาดแหละ
เราปลูกมานานยังครับ
ปลูกมาเกือบ10 ปีแล้วครับ รวมๆแล้ว มันมีอันก่อนอันหลัง <laughs> ครับ
มีหลายรุ่น
ครับหลายรุ่นอันนี้ก็รุ่นนี้ก็3 ปีนี่รุ่นน้อยไร่หนึ่ง อันนี้ก็4 ปี ครับ ไร่หนึ่ง เรียงกันอันนู้นมันก็จะมีอีกไร่หนึ่งตอน5 ปีอันนู้น6 ปี7 ปีนู้น ปลูกแรกๆเลย ครับ
รวมทั้งหมดกี่ไร่ครับที่เราปลูกเนี่ย
ประมาณ5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่5-6 ไร่ประมาณนี้ครับ5-6 ไร่
แล้วจุดเริ่มต้นทำไมถึงเลือกปลูกไผ่ครับ
คือ มันเป็นพืชที่ระยะยาวอะลงทุนแล้วทีเดียวเลยครับแล้วมันราคามันดีช่วงแรกๆตอนที่เขาปลูกใหม่ๆประมาณสัก6-7 ปีที่แล้วอะครับ ราคามันสูงก็เลยเลือกแล้วมันลงทุนทีเดียวเลยไง
ไม่ต้องดูแลอะไรมันมาก
ครับ ไม่ดูแลอะไรมันมากหรอกแค่ รอแต่งต้นแต่งกิ่งมันนี่แหละมันคุมหลายมันก็ไม่ค่อยมีหนอ
อืม โดยรวมนี่มันปลูกยากไหมครับ ไผ่ปลูกยากไหม
โอ้ ไม่ยากครับง่ายๆ ปลูกง่ายมีแค่ขอแค่น้ำอ่ะ <laughs> มีน้ำก็พอครับถ้าแรงมันก็ ไม่มีหน่อก็ตายเหมือนกัน
อย่าง เริ่มแรกเลยนี่เรามีวิธีเตรียมแปลงยังไงครับ
คือก็ไถยกล่อง ยกล่องแบบ เป็นภูอะยกล่องลองพักอะตามที่เขาเห็นยกล่องขึ้นอย่างนี้
ยกล่องเป็นคู
ครับเป็นภู นี่ภูเป็น ผมปลูกก็6 คูณ 6
6 คูณ 6
ครับ มันก็มีบางอันก็5 คูณ 5 6 คูณ 5อย่างนี้ ครับ
แล้วไร่หนึ่งนี่มันจะต้องใช้ต้นพันธุ์ประมาณกี่ต้นฮะ
โอ้ ไร่หนึ่งผมใช้อยู่ประมาณ30 กว่าแล้วครับ
30กว่าต้น
ครับ
แล้วพวก ต้นพันธุ์นี่เราหาจากที่ไหนครับ
อยู่ ฟ้าใส
อ๋อฟ้าใสโคราช
ครับที่ก่อนถึงโคราชครับ
อืม
ฟ้าใส
พวกต้นพันธุ์นี่มัน เขาตอนเอาหรือว่าเขาทำยังไงฮะพวกต้นพันธุ์
เขาตอนครับเนี่ยมันเป็นจริงอะ
อืมนะครับ
ตอนที่ผมปลูกป่าเนี่ยผมก็เอาไปชำเอา
อ๋อชำก็ได้เหรอครับ
ครับไปชำแบบ ไหน อ่อนๆประมาณนี้แหละ มันจะมีราก
อ๋ออันนี้เรา
ก็ตัดไปประมาณศอกนึง
ก็ชำได้
ก็ตัดนี่ไป แล้วก็ตัดศอกนึง ประมาณ2 ตา 3 ตาเนี่ย 3 ตาครับ
อืมครับ
แล้วก็เอาไปชำคือ ใส่น้ำยา
ใส่น้ำยาเร่งราก
เลี้ยงราก แล้วก็ไปแช่กับน้ำมาให้มันท่วมราก
อืมครับ
ครับ แล้วมันพอมันแตกรากออกมาอ่อนๆปุ๊บเราก็เอาลงถุง ครับ
อืมครับ
ลงถุงเพาะไว้ จนมันรัดใบเราเอามาปลูก
อ่า แล้ว ขั้นตอนการปลูกนี่เราทำยังไงครับเราปลูกยังไง
แล้ว
เราใช้น้ำหยดในการให้น้ำใช่ไหมครับ
ครับ เป็นน้ำยศเลยครับครับ ใช้น้ำยศ
อย่างนี้ครับอย่างสมมติ
สายน้ำยศ
อย่างสมมติ อย่างสมมติกรณีเนาะ
ครับ
เนี่ย สมมุติเราปลูก เราเริ่มปลูกเลยนี่ เรามีวิธี เตรียมหลุมยังไงครับเราเตรียมหลุมยังไง
ก็ขุดปลูกเลยคือเรายกแล้วให้รถไถเขายก
เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยรองพื้นอะไรไหมครับ
ครับ ไม่ต้องเลย
เรา ปลูกเลยใช่ไหม
ครับปลูกง่ายๆคือไผ่มันงอกง่ายๆอ่ะมีน้ำก็คือติด
แล้ว ระยะเวลาที่มันตั้งตัวได้นี่มันนานไหมครับ
ประมาณ4 ปีครับ ที่จะ ได้หนอเริ่มเล็มเริ่มตัดอ่ะ
4 ปีเริ่มได้หน่อ
ครับ 3-4 ปี 4 ปีนี่คือได้แหละ ได้เต็มที่
แล้วสมมุติเป็นกออย่างเงี้ยเราต้องเหลือต้นกี่ต้นครับ
ก็แล้วแต่ปีครับผมไว้ปีละต้น2ต้น
ปีละต้นสองต้น
ครับประมาณตอนที่ผมเรียนครั้งแรกก็ปีที่3ผมก็เอาไว้เริ่มต้นหนึ่ง2ต้นอย่างเงี้ย
อืม
ปีละต้น2ต้นต้น2ต้นแล้วเราก็ตัดทิ้ง
ครับ
ครับตัดออกให้มันขยายอย่างนี้ นี่ที่แรก นี่รอยผมตัดตอมันออกเรื่อยๆครับ
อืม
เนี่ยปีนี้ผม มันกอมันต้นมันมีน้อยมันไม่ค่อยออกหน่อผมก็เอาไว้เยอะ นี่ไว้4 5 6เลยให้มันขยายมากๆพอขยายมากแล้วมันก็ออกหน่อตามที่มันมีต้นเนี่ย
อืม อืม แล้วการดูแลเนี่ยเราให้น้ำบ่อยไหมครับให้น้ำให้ปุ๋ยบ่อยไหมครับ
คือปุ๋ยนี่ ผมก็ไม่ค่อยเน้นน่ะ ประมาณ3 เดือนน่ะใส่ทีนึง
ส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยสูตรเนี่ยเคมี
ปุ๋ยเคมีเนาะอืม
ครับ ปุ๋ยเคมี
แล้วน้ำล่ะครับบ่อยไหมน้ำนี่บ่อย
น้ำนี่เราต้องมาดูเลย3 วัน 4 วันอย่างมันแห้งนี่เราต้อง เปิดเลยแหละครับ
อืม น้ำนี่ขาด
อย่าให้มันขาดไม่ได้เพราะ
น้ำขาดไม่ได้เลย
ครับเพราะมันแห้งแล้วมันจะหนอมันจะยอบเลย
อืมครับ ไผ่เนี่ยมันมีโรคไหมครับพวกแมงพวก
มีเพี้ยครับ
มีโรคอะไรไหม
กับมีบุ้งเนี่ยมันเจาะ
อ่า
ต้นเจาะอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ อ๋ออันนี้
อย่างที่ในคลิปเขาถ่ายดูอะ
มันส่วนใหญ่เป็นแมงอะไรนะแมง
บุ้งที่เขากินกันนะครับ
บุ้งไผ่ใช่ไหม
ครับบุ้งไผ่
บุ้งไผ่
ฟันออกมามันก็จะเป็นตัว
อ๋อตัวขาวๆใช่ไหม
ที่เขากิน ครับที่เขาถ่ายเอาไปกินนะครับ
ตัวขาวๆไหมนะ ที่เขาไปเออ เอาไปคั่วกินนะ
ครับนั่นแหละ
<laughs> เออแล้วเราจัดการมันยังไง
ก็มันไม่มี
ก็บางทีก็ปล่อยมัน
ครับมันไม่เยอะเราก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติมัน
เออ อืม อ่าครับครับ
ครับแล้วก็ยานี่ไม่ฉีดเลยผมไม่ฉีดยาเลย
อ่าอ่า
คือไม่มีการใส่ ยาทางเคมีอะไรนี่มีแต่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
ครับ อ่า
ครับไม่ฉีดยา
ครับผม แล้วถ้าพูดถึงการออกหน่อ ที่มันออกเยอะที่สุดนี่มันหน้าไหนครับ
ช่วง หน้าแล้งครับช่วงเมษา
ช่วงเมษ
พฤษภา มิถุนาเนี่ยประมาณ4 เดือน 5 เดือนเนี่ยมันจะออกมากออกเยอะจริง
อืมครับ
ขอให้มีน้ำ
ขอให้มีน้ำ
ครับถ้ามีน้ำ
นะครับสมมุติเราเก็บวันเนี้ย แล้วอีกกี่วันนะครับมันถึงสามารถจะเก็บได้
ถ้าช่วงนี้นะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ประมาณ 4-5 วันนะครับเพราะว่าหนอมันขึ้นช้า
4-5 วันเก็บครั้งหนึ่ง
ครับแต่ถ้าช่วงที่มันบูมบูมจริงๆประมาณกุมภามีนาเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยก็2
อืม
วัน
อ่า เนี่ยเนาะหน่อการตัดเราก็จะเลือกประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้ ครับ
อย่างลักษณะ ของแต่ละหน่อเนี่ย
เนี่ยใหญ่ๆ
มันจะเกี่ยวกับราคาไหมหน่อเล็กหน่อใหญ่
ครับเดี๋ยวอย่างนอแบบ เนี้ยอย่างนี้ เนี่ยหน่อยอย่างเงี้ย
หน่อเงี้ย
ครับมันจะ อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
ครับราคาสูงเขาเรียกว่าหนอตัน หนอตันแล้วมันจะมีหนอรูคือ ยาวๆอยู่ มันยาวเกินไปผมต้องตั
อ๋อ
ดออกมันก็จะมีรูตรงกลาง
คือราคาจะต่างกันใช่ไหมครับ
ครับราคาต่ำลง
อย่าง อย่างยิ่งยาวๆอย่างนี้ ราคาดีหรือไม่ดี
ไม่ดีครับราคา
<laughs> ราคาไม่ดีใช่ไหม
ครับราคาไม่ดีเขาชอบแบบนี้เขาจะซื้อกัน
คืออันนี้คือเป็นขนาดที่เหมาะ
ครับ
ที่ตลาดต้องการใช่ไหมครับ
เนี่ยอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นี่เขาชอบเลย
อ๋อครับ
คือแม่ค้าเนี่ยอยากให้จะตัดแบบเนี้ย
อืม
มันก็ไม่มีทุกก้อน <laughs> มันก็มียาวเลย
เออ เออ แล้วราคาตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ราคาตอนนี้กำลังขึ้นครับ เพราะว่ามันพ้นจากฝนมาแล้วตอนฝนนี่ต่ำสุดคือ20
อ่า
บาท25 บาท
อืม
ต่อถุงนะ10 โล ครับโลละ2.50 บาท10 โลก็25 บาทเนาะที่นี่มันกำลังขึ้นแล้วตอนนี้เป็น40ละถุงหนึ่งก็ 10 โลโล4
ถุง
บาท
ถุงหนึ่ง
ครับ
ถุงหนึ่ง10 โล
ครับโล4 บาท
โล4 บาทก็ถุงละ 40 บาท
ครับ 40 ครับ
แล้ว ข้อดีของการปลูกไผ่คืออะไรครับ ข้อดี
ก็ดีตรงที่เราไม่ลงทุนหลายรอบนะครับดีที่สุดเลย ครับมันไม่จำเป็นที่ต้องมาหาเงินลงทุนหาเงินไถเงินอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ตัดเรามีแม่ค้ารองรับเลยตลอด
คือตลาดไม่ตัน
ครับตลาดไม่ตันคือตันเขาก็รับให้เพราะว่าเราเป็นลูกค้าเขาแล้วคือส่งเขาตลอดเวลาแพง เขาก็ได้กำไรจากเราไง
ครับ
เวลาถูกเขาก็ช่วยเราหน่อยอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้
แล้ว จากการที่เราปลูกไผ่มาหลายปีเนี่ย ที่เราลงทุนมาทำมานี่ถือว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มครับคุ้มเลย เพราะว่าตอนช่วงที่มันได้ราคาสูงๆอ่ะ เดือนหนึ่งนี่ เดือนหนึ่งนี่สูงๆแล้วเกือบหลัก 70,000 น่ะ ที่ผมเคยได้
อืม
ครับ
หลัก
60,000
หลัก 70,000ต่
ต่อเดือน
อเดือนใช่ไหมครับอืม
ครับ ถ้าราคาสูงขึ้นก็ได้สุดๆคือประมาณ 60,000 กว่านะครับผมไล่เดือนที่แล้วนะขนาดราคาแค่200กว่าบาทเนี่ย
ครับ ครับ
ครับต่อถุง250มันก็คุ้มอยู่
ครับครับ
แต่เขาก็ว่าบางคนเขาว่าไม่คุ้มตอนหน้าฝน
อืม
หน้าฝนมันก็ไม่ยาวเท่าหน้าแล้งไงครับผมก็ว่ามันคุ้มกว่านะแล้วก็ไม่ได้ไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ครับ
ครับ เพราะหน้าแล้งมันก็มีราคาแล้วก็แค่ลงทุนใส่ปุ๋ยก็มีไม่กี่บาทอย่างงี้นะ
แล้ว ถ้ามีคนสนใจอยากจะปลูกอะครับ อยาก แนะนำเขายังไงมีคำแนะนำไหมครับ
คือตอนแรกมันก็ต้องมีทุนหน่อยนะครับแล้วก็ต้องมีน้ำใจรักเลย
อืม แล้วก็รอระยะเวลาด้วยใช่ไหม
ครับ
กว่ามันจะได้เก็บ
ครับแล้วต้องรอระยะเวลาคือมันบางคนเขา
อืม
รอไม่ได้อะบางทีไม่มีใช่ไม่มีอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันหลายปีกว่าจะได้เก็บเต็มที่ แล้วก็ต้องมาดูแลรดน้ำอะไรมันเรื่อยๆครับ
ถ้าใครเขาสนใจอยากมาชมสวนชมอะไรนี่พิกัดอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อ
เผื่อคนอยากมาศึกษา
มันเป็นโคก ทางไปโคกหนองแดงครับ
ทางเชื่อมต่อระหว่าง
หนอง
บ้านนนทองกับหนองแดง
ครับ
อ่าครับ
เส้นนี้เส้นโคก
ครับ ใครสนใจก็มา แวะชมมาสอบถามได้นะครับ
ครับ
อ๋อครับ
ผ่านมาอะไรก็แวะเลย
อ่าขอบคุณครับ